มันถือใจปะ
พร้อมครอบครัว เฮ็ดบุญหยัง
บุญ วันคุ้มครองโลก
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน10,000 วัด
เขียนสังฆทาน10,000 วัดลงไปด้วย
เป็นบ่ถูก สอ
มหานากาศ คอระฆัง คอระฆัง ทาน หมื่นวัด หมื่นวัดข้างล่าง
ได้สระอือติ
สระอือ
ตัวงอบ่
งอหนู
วัดติ
วัด วอแหวน นานากาศ ดอเด็ก
ใส่บ่ได้ ทั้งหัวทั้งกระติกใส่บ่ได้
นานากาศ
บุญถวายมหาสังฆทาน 10,000 วัด พร้อมครอบครัวสังฆทาน 10,000 วัด อาจารย์มหามุนี คุณยายอาจารย์มหารัตนครูบาอาจารย์ คุณยกลุง คุณยายทองสุข สำแดงปั้น พร้อมหลวงปู่หลวงพ่อทุกองค์ทุกรูป ก็ให้มารับทราบรับบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไปครั้งนี้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีร่างกายแข็งแรง มีทรัพย์ไหลมาเทมา ให้เป็นอัครมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ติดตามไปข้ามภพข้ามชาติ คันละสังขารก็ให้ได้เวียนรอบเจดีย์สามรอบ ไปดุสิตบุรีอย่างสง่างาม ติดตามหลวงปู่คุณยายไปถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด นิพพานปัจจโย โหตุ